สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ มาคุยกันครับ คือกรรม Algorithm
สวัสดีค่ะ
ครับ เป็นแนวคิดจากมาสเตอร์พี่เก่งระรินธร เพ็ชรเจริญ ที่เอาหลักพุทธศาสนาเรื่องกรรม เรื่องเหตุและผลมาอธิบายด้วยภาษาเทคโนโลยีสมัยใหม่ มองว่ามันไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลย แต่เป็นระบบปฏิบัติการอย่างหนึ่ง
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่แบบว่าเปิดโลกเหมือนกันนะคะ กรอบคิดกรรม Algorithm เนี่ย ถ้าจะพูดง่าย ๆ เลยก็คือ การกระทำของเราไม่ว่าจะเป็นทางกาย วาจา หรือใจเนี่ย มันเหมือนการป้อนข้อมูลหรือ Input
Input เข้าไปในระบบ
ใช่ค่ะ ส่วนเจตนาที่อยู่เบื้องหลังการกระทำนั่นแหละค่ะ คือตัวโค้ดหรือรหัสคำสั่งสำคัญ ที่จะไปกำหนดผลลัพธ์หรือ Output ที่เป็นวิบากของเรา
อ๋อ คือ Input คือการกระทำโค้ดคือเจตนาลึกๆข้างใน แล้ว Output ก็คือผลที่ตามมาว่างั้นเถอะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เข้าใจง่ายดีเนาะ
ครับ ชัดเจนมาก แสดงว่ากรรมไม่ใช่เรื่องโชคชะตาแล้ว แต่เป็นระบบที่มีเหตุมีผล เหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์เลย และที่สำคัญคือมาสเตอร์พี่เก่งบอกว่า เราสามารถDebug หรือแก้ไขข้อผิดพลาดในระบบจิตใจเราได้ด้วย
ถูกต้องค่ะ ด้วยเครื่องมือที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ สตินั่นเองค่ะ
สติคือเครื่องมือ debug นี่น่าสนใจมากครับ
แล้ววันนี้เนี่ยค่ะ เราก็จะใช้กรอบคิดกรรม Algorithm นี้แหละค่ะ อ้างอิงจากบทความกรรม Algorithm สติคือเครื่องมือ Debug โดยเฉพาะจะเน้นไปที่เนื้อหาใน EP 6 นะคะ มาลองทำความเข้าใจปรากฏการณ์ทางสังคมที่เข้มข้นมากในยุคนี้อย่าง Cancel Culture กันดูค่ะ
ครับ เป้าหมายคืออยากจะลองสำรวจดูว่าถ้าเรามอง cancel culture ผ่านเลนส์ของกรรม Algorithm เนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นมิติอะไรใหม่ ๆ บ้าง แล้วมันเชื่อมโยงกับการทำงานของเหตุและผลในชีวิตเรายังไง โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่แบบว่าทุกอย่างมันเร็วมาก แล้วก็กระทบกันเป็นวงกว้างง่ายเหลือเกิน
เอาละค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะโครงสร้างกรรม Algorithm กันอีกนิดนะคะ หัวใจสำคัญเลยคือ กรรมเป็นระบบเหตุผล ไม่ใช่เรื่องงมงาย การกระทำหรือ Input เนี่ยนำไปสู่ผลลัพธ์หรือ Output เสมอ
ครับผม แล้วตัวที่กำหนดทิศทางของ Output ก็คือเจตนาหรือเจตนา ที่เปรียบเหมือนโค้ด ซึ่งมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่เป็นตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เจตนาดีเป็นกุศลและเจตนาก็เหมือนเขียนโค้ดที่นำไปสู่ output ที่ดีที่เป็นสุข ส่วนเจตนาไม่ดี อกุศลและเจตนาก็เขียนโค้ดที่พาไปสู่ output ที่เป็นทุกข์
การใช้ภาษาเทคโนโลยีแบบนี้มันทำให้หลักธรรมที่อาจจะฟังดูเข้าถึงยากกลายเป็นเรื่องจับต้องได้ง่ายขึ้นใช่ไหมครับ
จริง ๆ ค่ะ ในบทความเขายังเปรียบเทียบหลักปฏิบัติอย่างสติปัฏฐาน 4 ไว้น่าสนใจมากเลยนะคะว่าเหมือนเป็น คู่มือการเขียนโปรแกรมจิตใจขั้นสูงที่สุดเลย
โห คู่มือการเขียนโปรแกรมจิตใจขั้นสูง ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง
คือการฝึกสติปัฏฐาน 4 ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรู้ทันกาย เวทนาจิตหรือธรรมเนี่ย มันคือกระบวนการที่ช่วยให้เราเห็นการทำงานของจิตใจตัวเองชัดขึ้น มันพัฒนาทั้งสมาธิ คือความตั้งมั่นของใจ แล้วก็ปัญญา ความเข้าใจตามจริง
ครับ
ซึ่งสองอย่างนี้แหละค่ะ เป็นทักษะที่จำเป็นมาก ๆ ในการ debug หรือการตรวจหาและแก้ไขบั๊กหรือข้อผิดพลาดในระบบความคิด ความเชื่อหรือแม้แต่เจตนาของเราเอง ก่อนที่มันจะถูกส่งออกไปเป็นการกระทำหรือคำพูด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ พอเรามีสติมีปัญญา เราก็จะเห็นโค้ดที่ซ่อนอยู่หลังความคิดการกระทำชัดขึ้นทำให้เราแก้หรือเขียนโค้ดใหม่ที่ดีกว่าเดิมได้ ทีนี้กรอบคิดชัดเจนแล้ว เราลองเอากรรม Algorithm มาส่องดู cancel culture กันบ้างดีกว่าครับ ปรากฏการณ์ที่คนในโซเชียลรวมพลังกันประณาม วิจารณ์ หรือถึงขั้นผลักดันให้ใครสักคนหมดที่ยืนในสังคมไปเลย
ค่ะ ในมุมของกรรม Algorithm นะคะ การเข้าร่วม cancel culture ไม่ว่าจะโพสต์ แชร์ คอมเมนต์ หรือแม้แต่กดไลค์ด้วยความรู้สึกสะใจอยากตัดสินอยากลงโทษเนี่ย ก็คือการป้อน Input ชนิดหนึ่งเข้าไปในระบบกรรมของเรา แล้วก็ของส่วนรวมด้วย เราอาจจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า มโนกรรมหมู่
มโนกรรมหมู่
ใช่ค่ะ คือการคิดร่วมกัน หรือวจีกรรมหมู่ คือการพูดการแสดงความเห็นร่วมกัน
แล้ว Input ที่ป้อนเข้าไปในลักษณะของ cancel culture ส่วนใหญ่มันมีลักษณะโค้ดแบบไหนครับ มันมักจะเป็นอกุศลกรรมหรือเปล่าครับ เพราะสังเกตว่าบรรยากาศมันเต็มไปด้วยความโกรธ ความเกลียดชัง การตัดสินแบบเหมารวม แล้วก็ความเชื่อมั่นว่าฉันถูกเธอผิดอะไรแบบเนี้ย
ใช่เลยค่ะ บ่อยครั้งเลย Input ที่ป้อนเข้าไปในการร่วม cancel culture เนี่ย มักจะมีโค้ดหรือเจตนาที่เป็นอกุศลแฝงอยู่ แม้ว่าคนทำอาจจะเชื่อนะคะว่ากำลังทำเพื่อความถูกต้องความยุติธรรม แต่ถ้ามองลึกลงไปในระดับเจตนาจริง ๆ อาจจะพบว่าโค้ดที่ขับเคลื่อนมันคือ ความโกรธหรือโทสะ
โทสะ
ค่ะ แล้วก็ความอยากตัดสินผู้อื่น อาจจะมาจากวิจิกิจฉาผสมกับโมหะ แล้วก็การยึดมั่นในความคิดตัวเองหรือทิฏฐุปาทาน เจตนาลึกๆ บางทีมันคือการสร้างความแตกแยก หรือการเหยียบย่ำมากกว่าจะหาทางออกที่สร้างสรรค์จริง ๆ
โอ้โห น่าสนใจมากครับ หมายความว่าต่อให้เรามีเหตุผลสวยหรูมาอธิบายการกระทำ แต่ถ้าโค้ดข้างในหรือเจตนาจริง ๆ มันขับเคลื่อนด้วยความรุนแรง อยากทำลาย อยากเห็นคนอื่นพังเนี่ย ระบบ Algorithm ของกรรมก็จะอ่านค่าตามโค้ดนั้นเป็นหลักเลย
ถูกต้องค่ะ Algorithm มันทำงานตรงไปตรงมาตามโค้ดที่ได้รับ การป้อน Input ที่เป็นพิษ หรือ Toxic Data ซ้ำๆ เช่น แชร์ข้อความด่าทอ คอมเมนต์ด้วยอคติ ตัดสินคนอื่นแรงๆ โดยมีโค้ดคือความโกรธ ความยึดมั่นเนี่ย มันย่อมนำไปสู่การสร้างสิ่งที่เรียกว่า วงจรแห่งการประณาม หรือ karma loop ขึ้นมาค่ะ
Karma loop หรือวงจรแห่งการประณาม ฟังดูเหมือนเป็นวงจรที่ไม่จบไม่สิ้นเลยนะครับ มันทำงานยังไงครับในบริบทสังคม
มันคือสภาวะที่การตัดสินการประณามกลายเป็นเรื่องปกติในสังคมไปเลยค่ะ พอคนกลุ่มหนึ่งป้อน Input ที่มีโค้ดแห่งการตัดสินเข้าไปใช่ไหมคะ Output ที่ออกมาก็อาจจะเป็นการสร้างบรรทัดฐานว่าเออการตัดสินคนอื่นมันโอเค หรืออาจจะส่งเสริมให้เกิดการตัดสินที่รุนแรงขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วมันก็วนกลับมาเป็น Input ใหม่ในระบบทำให้สังคมโดยรวมมีแนวโน้มที่จะใช้ความรุนแรงทางอารมณ์ต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆ เป็นลูปแบบนี้ไปค่ะ
ในบทความมีกรณีศึกษาของคุณภูมิ เป็นตัวอย่างที่ชัดมากเลย เขาเคยใช้โซเชียลมีเดียวิจารณ์ประณามคนอื่นอย่างเผ็ดร้อน เข้าร่วม cancel culture หลายครั้งเลย อาจจะด้วยความเชื่อว่าตัวเองกำลังทำสิ่งที่ถูก Input ที่เขาป้อนเข้าไปตอนนั้นคือ วจีกรรมหมู่ที่มีโค้ดเป็น ความโกรธ ความเชื่อมั่นในความถูกผิดของตัวเองแบบสุดๆ
ใช่ค่ะ แล้ว output หรือวิบากที่ตามมา อย่างที่บอกว่าไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นไปตามตรรกะของ Algorithm เลย คือไม่นานหลังจากนั้น คุณภูมิกลับกลายเป็นเป้าหมายซะเอง เรื่องราวความผิดพลาดในอดีตของเขาถูกขุดคุ้ย ถูกขยายความสร้างกระแสให้สังคมมาร่วมกัน cancel เขาเหมือนกัน
เหมือนทำมันย้อนกลับมา
ความรุนแรงที่เขาเคยส่งออกไปมันสะท้อนกลับมาหาเขาเต็มๆเลยค่ะ
บทความวิเคราะห์ว่านี่ไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์หรือบังเอิญนะครับ แต่เป็นผลลัพธ์เชิงตรรกะหรือ logical outcome ของการใช้ชีวิตด้วยโค้ดแห่งการตัดสิน เหมือนที่คุณภูมิเขาทบทวนทีหลังว่า พอเราเปิดประตูแห่งการประณามใส่คนอื่น Algorithm มันก็เปิดประตูให้คนอื่นประณามเรากลับเหมือนกัน
ใช่ค่ะ มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนเลยนะคะ
ครับผม
แล้วประเด็นที่น่าคิดต่อก็คือ ผลกระทบมันไม่ได้หยุดแค่ตัวบุคคลนะคะ การสร้างและดำรงอยู่ของวัฒนธรรมการตัดสิน การประณามแบบนี้ มันส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตโดยรวมของสังคมทำให้คนรู้สึกไม่ปลอดภัย หวาดระแวง ใช้ชีวิตอยู่บนความเครียด ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตาม สุดท้ายมันก็กัดกร่อนความสัมพันธ์ ความไว้ใจในสังคมไปเรื่อยๆ
ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ ครับ เหมือนเรากำลังติดอยู่ในลูปที่ทำร้ายกันไปมาโดยไม่รู้ตัว แล้วในมุมของกรรม Algorithm เราจะ debug หรือแก้ไขข้อผิดพลาดจาก cancel culture crash นี้ได้ยังไงครับ มีทางออกจากวงจรนี้ไหมครับ
ทางออกที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการกลับมาทำงานที่ต้นทางของ Algorithm ค่ะ นั่นคือการตรวจสอบและเปลี่ยนแปลงโค้ดภายในจิตใจเราเอง
เปลี่ยนโค้ดข้างใน
ใช่ค่ะ บทความเสนอว่าเราต้องเปลี่ยนจากโค้ดแห่งการตัดสิน judgment ที่มันรุนแรงเหมารวม ไปสู่โค้ดแห่งการพิจารณา consideration คือมองให้รอบด้าน เห็นอกเห็นใจ และที่สำคัญที่สุดคือใช้โค้ดแห่งความเมตตา loving kindness หรือความปรารถนาดีต่อผู้อื่นแม้แต่กับคนที่เขาทำผิดพลาดไป
หมายความว่าก่อนที่เราจะกดแชร์ คอมเมนต์ หรือตัดสินใจร่วมวงวจีกรรมหมู่ใด ๆ เราต้องใช้สติ ซึ่งเป็นเครื่องมือ debug สำคัญ กลับมาตรวจโค้ดหรือเจตนาจริง ๆ ของตัวเองก่อนใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ต้องหยุดถามตัวเองนิดนึงว่า ที่เรากำลังจะทำหรือจะพูดออกไปเนี่ย เจตนาลึกๆ คืออะไร เราอยากเห็น output แบบไหนเกิดขึ้นกับตัวเอง กับคนอื่น กับสังคม
ใช่เลยค่ะ การใช้สติรู้เท่าทันความคิด อารมณ์ เจตนาของตัวเองตอนนั้น คือประการด่านแรกที่สำคัญมาก มันคือการสร้างช่องว่างให้เราได้พิจารณา แทนที่จะตอบสนองออกไปทันทีด้วยอารมณ์โกรธ ความกลัว ความอยากตัดสิน พอเรารู้ตัวรู้ถึงโค้ดที่กำลังทำงานอยู่ เราจะมีความสามารถในการเลือก Input ที่มันสร้างสรรค์เป็นประโยชน์มากกว่าเดิมได้ค่ะ
เหมือนเปลี่ยนจาก reaction หรือการตอบสนองอัตโนมัติ เป็น response หรือการตอบกลับอย่างมีสติอย่างที่ว่าเลยนะครับ แล้วพลังของการไม่เข้าร่วมล่ะครับ ในบทความก็เน้นเรื่องนี้เหมือนกันว่า การเลือกที่จะไม่ทำร้าย หรือไม่ร่วมวงทำลายใครสักคน ไม่ว่าเขาจะผิดจริงหรือไม่ก็ตาม ถือเป็นการป้อน input ที่เป็นกุศลกรรมที่สำคัญมากในยุคนี้
ใช่ค่ะสำคัญมาก ๆ ในยุคที่กระแสมันแรง มันเชี่ยวกราด พร้อมจะพัดเราไปกับการประณามใครได้ง่าย ๆ เนี่ย การตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วมในการสาดโคลน หรือเติมเชื้อไฟความเกลียดชัง ถือเป็นการกระทำที่มีพลังมากนะคะ มันคือการปฏิเสธที่จะป้อน toxic Data เข้าสู่ระบบ แล้วก็เป็นการเลือกเขียนโค้ดที่แตกต่างออกไป
เป็นโค้ดที่อาจจะนำไปสู่ output ที่สร้างสรรค์กว่าเดิม เช่น การเปิดพื้นที่ให้รับฟัง ทำความเข้าใจบริบท หรือแม้กระทั่งการให้อภัย การหาทางแก้ที่ต้นเหตุจริง ๆ แทนที่จะมุ่งแค่ลงโทษ ทำลายล้างอย่างเดียว
แน่นอนค่ะ การไม่เข้าร่วมไม่ได้แปลว่าเราเห็นด้วยกับสิ่งที่ผิดนะคะ แต่หมายถึงเราเลือกที่จะไม่ใช้ความรุนแรงตอบโต้ความรุนแรง เราเลือกที่จะไม่สร้างกรรมอกุศลเพิ่ม แล้วก็อาจจะเลือกหาวิธีอื่นในการแสดงความไม่เห็นด้วย หรือเรียกร้องความรับผิดชอบที่มันสร้างสรรค์กว่า ไม่ทำลายล้างเท่ากับการ cancel
พอฟังแบบนี้แล้วกรรม Algorithm นี่เป็นกรอบคิดที่ทรงพลังมากนะครับ ช่วยให้เราเห็นภาพรวมของระบบเหตุและผลในการกระทำชัดขึ้นจริง ๆ โดยเฉพาะในโลกดิจิทัลที่ทุกการกระทำมันส่งผลได้เร็วและกว้างมากทำให้เราตระหนักว่าทุกคลิก ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ มันคือ input ที่มีโค้ดซ่อนอยู่ แล้วมันจะนำไปสู่ output แน่นอนไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
และหัวใจสำคัญของการ debug ระบบไม่ว่าจะเป็นปัญหา cancel culture หรือปัญหาอื่น ๆ ในชีวิตนะคะ ก็คือการกลับมาใช้สติ เพื่อตรวจสอบรู้ทัน แล้วก็ถ้าจำเป็นก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนโค้ดภายในของเราเอง เปลี่ยนจากโค้ดความโกรธ ความเกลียดชัง การตัดสินไปสู่โค้ดแห่งการพิจารณาอย่างรอบด้าน แล้วก็โค้ดแห่งความเมตตา ซึ่งเป็นโค้ดที่มีแนวโน้มจะสร้าง output ที่ดีกว่า ทั้งต่อชีวิตเราเอง และต่อสังคมที่เราอยู่ร่วมกันค่ะ
มีคำพูดปิดท้ายจากแหล่งข้อมูลที่ผมชอบมาก เขาบอกว่าจำไว้ไม่ว่าวันนี้จะเจอบั๊กอะไร พรุ่งนี้เราเขียนโค้ดใหม่ได้เสมอ มันให้ทั้งความหวังแล้วก็เป็นเครื่องเตือนใจที่ดีมากๆเลยนะครับ ว่าเราไม่ได้ถูกจองจำกับโค้ดเก่าๆ เราเรียนรู้แก้ไขสร้างโค้ดใหม่ที่ดีขึ้นได้ตลอดเวลา
เป็นคำกล่าวที่ให้กำลังใจดีจริง ๆ ค่ะ ก่อนจะจบกันวันนี้อยากจะฝากคำถามชวนคิด ให้ลองกลับไปพิจารณากันต่อดูนะคะ ลองสำรวจดูว่าในปฏิสัมพันธ์ด้านอื่น ๆ ของชีวิต นอกเหนือจากแค่เรื่อง cancel culture หรือโลกออนไลน์เนี่ย เรากำลังใช้โค้ดหรือเจตนาแบบไหนเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอยู่คะ
อืม น่าคิดครับ
เราพอใจกับ output หรือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากโค้ดเหล่านั้นหรือเปล่า แล้วถ้าไม่พอใจ เราจะเริ่ม debug แล้วก็เขียนโค้ดใหม่ที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่เราปรารถนาจริง ๆ ได้ยังไง การตระหนักรู้ถึงโค้ดภายในนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตก็ได้นะคะ
ครับผม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมาก ๆ เลยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ นะครับ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ